ตั้งใจรับพร ยะถาวาริมหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโด พะละโด ธีโด วัณณะโด ปะฏิภาณโด สุขัจจะ คาตา เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉติ อายุง ทัสสวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณโด ทีฆายุ ยะสวา โหติ ยัตถะ ยัตถุปะปัชชะตีติ อิมินา ปุญญะกัมเมนะ อิมินา อุทเทสเสนะ จะ ขิปปาหัง สุละเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเสทานัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปะวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วะรุตตะโม นาโถ ปัจเจกะพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตะโร มะมัง เตโสตตะมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุมา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต
สาธุ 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 ครับผม
สาธุ สาธุ ให้ลูกหลานข้าพเจ้ามาร่วมถวายทานนี้เนาะ จงมีโชคมีชัย เงินทองไหลมาเทมา พรหมาอินทาเทวา ครุฑนาคคนธรรพ์ลับแล กุมภัณฑ์ชาวป่าหิมพานต์ จงปกป้องลูกหลานข้าพเจ้า ให้มีความสุขความเจริญ โรคภัยอย่าได้เบียดเบียนด้วยเทอญ สาธุ ไหว้พระก่อนเด้อ อะระหังสัมมา
ครับผม เสื้ออยู่ทางวัดปู่เพิ่นก็มีนะครับเด้อ สายบุญผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาได้คือกันครับ เป็นโลโก้เนาะ พญานาคปู่คำป่า
นาคเสียได้ถามหานาคกันเด้
วัดป่าโนนจำปานะครับเนาะ
บูชาเสื้อด้วยปู่ ฮะ ใส่เอาไปแล้วคู่นึง
โอ้ย
บูชาเสื้อ
มหาเฮงผมเตรียมซอยหลวงปู่แล้วว่าน่ะ เพิ่นกางเกงให้เพิ่นนำ
ใส่ได้ดีเลยครับ
เอากางเกงมานำ เอากางเกงนำ
เอาเสื้ออะไรไปคะ
ไซส์ ไซส์ L
ไซส์ L
ไซส์ L เหรอคะ
เอากางเกงให้เรา
ครับผม มีเสื้อนะครับ ทางวัด
เป็นชุดตัวหนึ่ง
แต่มีคนถามทางมา
ชุดตัวเป็นชุด
มีคนถามทางมาอยู่นะครับ ว่าใครเดินทางมาก็มาได้ครับ นะครับเนาะ วัดป่าโนนจำปาเพิ่นกำลังสร้าง
แม่นบ่ล่ะ เรา
โอ้ มันเป็นชุด
ครับผม ครับ
เป็นชุดเนี่ย เป็นว่าคุณค่าที่งานนี่คือ
งวดหน้านี่แล้ว
งวดหน้าแล้วแม่เนาะ
งวดหน้างวดถึงนี่
<laughs> แม่หยิบตัวใดก่อนเมื่อไหร่แม่ แม่หยิบตัวใดลอตเตอรี่มันซื้อตัวใด
เอ้า บ่เห็นกันดิ
โอ้ย บ่เห็นน่ะ บ่ได้เห็น คนมันหลาย
อัน 757 ท้าย แต่ว่าบัดเอาเมียบ้าน แปลว่าไปซักเสื้อบ่เห็นซ้ำ มื้อเช้ามา
เอ้า
600
โอ้ ตัวไหนล่ะแม่ 757 นี่บ่
64 บ่ ตัวหนึ่งแม่นั่นเอาห้าใบ
โอ้ เสียมาโซ่แล้ว ลอตเตอรี่แล้ว
64 เขาก็ว่า
ไปเบิ่งลอตเตอรี่พระเอกโอ้โหน่ะ
ล่าง
มาแล้ว มาแล้ว โชว์ โอ้ย อยากโชว์ ตัวนี้เหรอ
ป้าโทษ
มาเป็นปึกเลยนะนี่
เป็นปึกได้บาทนี่
เอาไปหลายใช่ปะ
เออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ไม่
จ้างบริการ
ที่ว่า 24 เนาะบาทนี่
เออ อันบ่ตัวนี้ เมื่อคืนเจ้าก็ได้ตัวนี้ดิ
เออ
ก็คือกัน
เออ ของแท้เลยตัวนี้
ของแท้บ่ โอ้ย ที่ว่า
64 บ่แม่
64 บ่แม่
ซื้อไว้ ซื้อไว้ไปซั่นละ
ครับผม
แนวทาง แนวทาง
แนวทาง หมานท่านผู้ชม
เจี๊ยบฝันได้
เจี๊ยบกับฝันได้ตัวเดียวกันเลย
กับ 16
42 กับ 16 กับท่านผู้ชม
42 กับ 16 บ่รู้ว่าสิออกบ่ออกเด้อ
เออ 16 เป็น 19 ก็ได้เด้อ
16 มา
แกฝันได้ไหม
ว้า
พอดีไม่เห็นเลขก็เลยคิดออกพอดี
6 พอดีเลย 624 ป้าโทษ
อันนี้ 6 กับ 06 ก็ไป 06 ก็ไปเด้อ
เออ เนี่ยก็หยิบไปแล้ว เต็มยุ้มอีก 600 เลยบ่
600 แล้วมื้อเช้า
ป้าโทษ ป้าโทษ
แม่นั่นแล้วได้ 64 จะไปห้าใบบ่
ขึ้นเน้นเลยเห็นบ่แม่
แสดงว่า 64
ขึ้นเน้นเลยมัน 64 นี่
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าซื้อไว้ซั่นละ ซื้อไว้ ซื้อไว้
ซื้อถิ่มไว้อะ
ล่าง
ล่าง
ว่า
64 ท่านผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่น
ก็ไม่รู้ว่านั่นก็คือซื้อถิ่มไว้ซื่อๆ ว่าจะได้ 64 ครับผม
64
ซื้อมั่วๆ ไปก็ได้ 300,000 300,000
อันนี้ตรงกันกับแอดมินเลยนะท่านผู้ชม
<laughs>
ฟันเลย 4224
ซื้อมั่วๆ ได้ 200,000 300,000 ก็พอซื้ออยู่ได้แม่เนาะ โอ้ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา 64 อันนี้ก็เป็นปึกเลย
อันนี้ก็เป็นปึก
ป้าทั่ว ป้าทั่ว หนึ่งเขาสุกยอดหมดดิ เนาะ โอ้ ที่เนี่ย 64 เนาะแม่เนาะ เก็บติดบ้านติดตู้กับเขาไว้จักหน่อย
ล่างละ ซื้อไว้โลด
เน้นล่างพร้อม
ซื้อไว้จักใบสองใบ แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อบัตรเพิ่นนั่นเอาเบิดก่อน
คือ 64 เนาะ
เพราะว่ามีแต่ 46 เลยบ่เอา
โอ้ 46 บ่เอาเลย ต้อง 64 เท่านั้น ตัด
ไหนล่ะ ว่าเลขใหม่ แต่มันมีเลขใหม่
โอ้ แม่มีที่มาบ่แม่ ฮะ
มีอยู่
ว่าหันได้มาตัวใด
ว่าหันก็ได้ 18 ตัวเดียวแล้ว
ป๊าด
พระเจ้าได้มาตัวเดียวโคโลแล้ว
โอ้ มีที่มาอยู่
มีที่มา มือมันจะออกละ บ๊ายบาย ค่อยโทรมาหาแม่กัน แล้วไปออก
มื้อสุดท้ายได้มา 18 ตัวเดียวว่าหั่น
เออ เขาเจ้าได้มา 18 ตัวเดียว บ่ายเรียกอะไร
เออ
บ่ายโมงเนี่ย
กะล่างคือกัน
ล่างล่าง
แต่
ตัวเดียว
งวดนี้ก็ลองซิมลองเบิ่ง 64 แต่ที่แน่นอนก็คือบาย
บ่ายมื้อเลขออก
โอ้ โค้งสุดท้ายที่แม่ ที่มาตัวนี้บ่
ค่อยแม่น
ที่แน่เบื้องต้นก็คือ 64 เอาไว้ก่อนจักหน่อย ห้องท้องจักหน่อย
ห้องท้องไว้
โอ้
แต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อดิ
เออ บ่ได้ซื้อ ลูกหลานซื้อก็สิได้คือเก่าตัวแม่
เออ
เนาะ โอ้ เดี๋ยวจะขอ
ให้เพิ่นถือ ให้เพิ่นถือ แต่เพิ่นก็สร้างวัดนำเฮา ซอยเฮาคือเก่าเนาะ
ครับผม เดี๋ยวลูกหลานจะขอเบอร์โทรแม่ไว้
ปูนมาอีกแล้ว บ่ เฮาก็บ่นั่นล่ะ เฮาก็ค่อยโทรมาถาม
ครับผม เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรแม่ไว้ โอ้ งวดว่าหั่นก็ 18 ตัวเดียว
8 ตัวเดียวแล้วเขากลับให้พ่อ
เออ เขาก็จะกลับไปซื้อ หันแต่ว่างวดก่อนหน้าพุ่นได้บ่แม่
เขาเจ้าได้ ผู้น้องสาวอันได้แสนกว่า ผู้เขามารับอยู่
โอ้ ครับผม
นางแพรหันผู้เพิ่นแต่งตัวสวยๆ หันเพิ่นได้ 840,000
โอ้ย 18 ตัวเดียวเลยนะติแม่ ปาดโทษ ปาดโทษ บ่ธรรมดา
เดี๋ยวค่อยเอาเบอร์โทรแม่
ครับผม เดี๋ยวขอเบอร์โทรแม่ไว้เนาะ ขอบคุณหลายๆ ฮะ
ตัวเฮาสิได้ เฮาก็บ่ต้องออกกว่า
ครับผม <laughs> เอาก็แบ่งปันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ แบ่งปันเอฟซี หาเขาเจ้าได้ว่าทำบุญนำ
แม่น
มา บ่เป็นหยัง
สุดท้ายมันบ่ายพุ่นดิ
เออ ครับผม บ่ายกับบ่าย บ่เป็นหยัง
ทันนี่เนาะ
ทันได้ก็ทันครับ
คุณพ่อจะปูนมาถวายเฮาอีกแล้ว
โอ้ ครับผม
โอ้ มาเองเลยบ่
โอ้โห
สองคืนแล้ว
ครับผม เนาะ ก็สายบุญเพิ่นก็ทยอยเอาปูนมาร่วมสร้างนำกันนะครับเด้อ มาร่วมสร้างนำกัน เพิ่นเอาปูนมาร่วมสร้าง ครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้เสื้อนะครับเนาะ เสื้อของอาจารย์ เป็นการร่วมบุญไปนำกันนะครับเด้อ เสื้อปู่เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นชุด มีเสื้อกับกางเกงนะครับเนาะ มีเสื้อกับกางเกง ครับผม ผู้ใดอยากได้ทักเข้ามา แอดมินสิได้จัดส่งให้นะครับเด้อ มีเบอร์ มีไซส์เบอร์ L นะครับเนาะ เบอร์ L ไซส์มาตรฐานเบอร์ L กับเบอร์ M ครับผม เนาะ มีกางเกงให้พร้อม เป็นชุดเลยครับผมเนาะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเนาะ ปู่เพิ่นสั่งมาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะครับเนาะ